ก็จะไปเที่ยวที่ เขางูเป็นสถานที่ต่อไป เราเข้าไปในเมืองแล้วแวะทานข้าวก่อน ตรงนี้ทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งของอุทยานหินเขางูนะ ระหว่างทางลิงเยอะมากเลยนะ ลิงอยู่ สองข้างทางตรงเขางูเนี่ย มีลิงเยอะมาก เพื่อที่จะ รอรับอาหารนะ ลิง มีน้องหมาด้วย น้องลิงก็เพียบเลยนะ เห็นปะ ด้านข้างนี่มีแต่ลิงเลยเห็นไหม นอนอยู่ตรงนี้ ลิงก็เยอะอยู่เหมือนกันนะประชากรลิงนะ ฝนก็เหมือนจะตั้งเขาเหมือนจะตกเลยอ่ะ
ได้เดินทางมาถึงอุทยานหินเขางูนะคะ
ครับ
ในช่วงเทศกาลลอยกระทงนะคะปีนี้นะคะเทศบาลตำบลเขางูนะคะก็ได้
ไม่จะสอบถามเลย
จัดกิจกรรมลอยกระทงนะคะ
ว่าอีกจุดหนึ่งที่มันเป็นแบบ
ปีนี้มาในธีมรำไปลอยไปนะคะขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะที่
อ๋อไปด้านนี้เลยค่ะ เนี่ยนะลงไปเนี่ยลงลงทางไปเนี่ยวงเวียนเนี่ย เลี้ยวซ้ายตรงไปเลย
จะมาลอยกระทงแล้วก็มาร
เลี้ยวซ้าย
อ่าเลี้ยวซ้ายตรงไปประมาณสักกิโลนึงอ่ะ
ำวงย้อนยุคนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะวันที่
มันก็จะมีป้ายบอกว่าอุทยานเขา
วันเสาร์ที่ยี่สิบ
ไปไหนนะมุม
งูแล้วก็เลี้ยว
เจ็ด
ลับใช่ไหม
เข้าไปเลยมุมลับ
ใช่ใช่
พฤศจิกายนนะคะ
นั่นแหละไปได้เลย
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ออกซ้ายโดยไม่ต้องเปิด
ง่ายตอนนี้มีป้าย
ปีนี้นะ
ออกซ้ายไป
ตัวเบ้อเร่อ
คะมาในธีมรำไปลอยไป
ปุ๊บเนี่ยนะ วิ่งตรงยาวไปเลยแล้วมีป้ายใหญ่ว่ามุมลับของงูเข้าไปในซอยได้เลย
โมสีรำวงย้อนยุคนะคะก็คือ
เขา
ถึง
อ๋อ
จะบอกว่าอุทยาน
แน่นอนจ้ะ
ทอง
เขางู
อ
อ๋อ
จ้า
อ๋อเดี๋ยว
่า
เลี้ยวเข้าไปเลย
เดี๋ยวจะเข้ามานี่อยู่ตัวนี้ต้องเสีย
ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ
ต้องไปจอดไม่
ค่าเข้าเท่าไหร่ไหม
ไม่เสียไม่เสีย
เสีย
รอบ
จอด
อ๋อ
ไปรอบก็ไม่
ด้านล่างเนี่ยตรงกระได
อันเนี้ย
นะคะ
ครับ
อันเนี้ยนะปิดปิดกี่โมงนะ
รำไปลอยไปนะคะปีนี้ขอเชิญชวนนะคะมาท่องเที่ยว
ปิดเอ่อไม่ยันมืด
ยันมืดเลยใช่ไหม
ส่วนสำหรับการให้
อ๋อ
เวลา
บริการ
คือ
ห้าโมงเนี่ยมาจอดด้าน
รถรางนำเที่ยว
หมาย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 
นี้ได้
ในวันนี้นะคะ
ถึงว่าหมายถึงว่าลูกพี่จะเข้ามาถ่ายรูป
เมื่อสักครู่นี้ก็
ใช่ใช่ใช่
โอ
เป็นเที่ยวสุดท้าย
้ได้
เดี๋ยว
แล้วนะคะ
ไปด้านนู้นก่อน
จะไปนู่นก่อนดีกว่า
ที่เรา
ได้เลย
ได้ได้
แล้วก็กลับมาที่นี่
ให้บริการกันนะคะ
อ่า ยันมืดยันมืดไปได้เลยไปด้านนู้น
อ๋อ
สำหรับวันนี้นะคะก็
ก่อนได้เพราะนู้นเขาจะปิดหกโมง
ฝนก็จะตกด้วยเนี่ย
ไม่ตกไม่ตก
ต้องขอขอบพระคุณนักท่องเที่ยว
ไม่ตก
เท่าไหร่ร้อยห้าสิบห้าเหรอ
ทุกท่านที่มาร่วมเดินทาง
แล้ว
อ่าใช่ไหม
ไปกับรถรางนำเที่ยว
ครับดับเบิลยูอาร์ Yamaha ดับเบิลยูอาร์ร้อยห้าสิบห้าซีซี
รอบอุทยานหินเขางูของเรา
อันนี้โดดได้
ไปด้านนู้นนะก่อน
พอได้อยู่ครับ
สามารถมาเข้าชมอุทยานหินเขางูกันได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะแดดร่มลม
อืม เดี๋ยวไปนู่นก่อนดีกว่า
เออไปนู่น
ตกกัน
อ่าไปนู่น
ก่อนดีกว่า
ได้นะคะ
ก่อนดีกว่าเพราะที่นู่นเขาจะปิดหกโมง
เพราะตรงนู้นน่ะมันไม่มีไฟ
อ๋อครับ
ที่นี่ยันมืด
ที่เนี่ยมันมีไฟ
เวลานะคะ
เวลามืดมาเขาจะเปิดไฟสะพานใช่ไหม
อ๋อ
เอาเราได้อีกหน่อยหนึ่ง
ครับครับ
เราส่งได้จ้ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปจุด
ที่นี่ยันมืดเลย
จุดลับเขางูนะ
จ้า
เขาก็ขี่ช้าๆนะครับไม่รีบนะครับคนมาท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวเราออกไปตรงแยกแล้วก็เลี้ยวซ้าย ตรงวงเวียนก็จะเป็นรูปปั้น น่าจะเป็นงูเห่านะ งูจงอางไม่รู้งูเห่าแหละเพราะมันตัวคอเตี้ยหน่อย ก็จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ แยกเขางูเลี้ยวซ้าย โอเค บอกว่ามีป้ายใหญ่ๆเขียนว่าจุดลับเขางูนะ ก็จะสังเกตป้าย ตรงนี้นะเลี้ยวซ้ายเขาเขียนว่า อะไรเนี่ย มุมลับ ภูผาแรด ภูผาแรดแล้วก็ อุทยานเขางู ราชบุรี เราเลี้ยวเข้ามาแล้ว ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของอุทยาน เขางูนะ เป็นพื้นที่กว้างอยู่เหมือนกัน แต่จุดลับนี้คงไม่ลับอีกต่อไปนะคนเยอะมากเลยดูท่าทางแล้วเนี่ย อืม เขาไปตรงนี้เหรอ ไปเที่ยวตรงนี้เหรอมุมลับ โว้วข้างบนมองเห็นภูเขาสูงเลยนะ ก็อะไรนะมุมลับคือยังไง อะไรตรงไหน โอ้ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมเยอะเหมือนกันนะมุมลับ ที่จอดมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านในนะ โอเค โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่ามุมลับเขาเขางูเนาะก็จะเป็น แหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะ แล้วก็ข้างบนโอ้โหตัวนี้จะเป็นหน้าผาสูงชันเลยนะแล้วเราจะ ดันกล้องเสยขึ้นไปโอ้โหนู่นนะ สูงมาก จะเป็น ธารน้ำอยู่ในระหว่างร่องเขานะครับ นี่นะ จะถ่ายมุมนี้ไปนะครับน้ำก็จะไหล อยู่แถวแถวนี้แหละ นะระหว่างร่องเขาตรงนี้ท้องฟ้ากำลังครึ้มๆไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะเดินไปอีกมุมหนึ่งนะ ขยับมาหน่อยหนึ่งก็จะน้ำ จะว่าเขียวหรือว่าใสมันออกเป็นสีเขียวๆนะ แล้วก็ ก็ไหลไปทางนู้นแหละ อ้อมอ้อมหลุบเขาไปทางนู้นนะ เดี๋ยวเราจะแผ่นกล้องขึ้นข้างบนนะ ตรงนู้นก็จะเป็นพุ่มต้นไม้อยู่ข้างบนยอดเขาจุดลับเขางู เดี๋ยวเราขยับไปอีกนิดนึงนะหามุมเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่วง ด้านท้ายของที่เป็นอ่างเก็บน้ำหรือ <laughs> เรียกว่าเป็นน้ำน่าจะเป็นน้ำขังนะไม่รู้น้ำไม่ได้ไหลไปไหนนะ เป็นเวิ้งน้ำนะเก็บน้ำตรงนี้นะครับ ตรงนู้นก็จะเป็น ลักษณะของ หินก็ เป็นชั้นๆนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเหมือนกันลักษณะคล้ายๆกันนะ เป็นหน้าผาสูงชันมากนะครับ ก็ น้ำก็จะเป็นลักษณะที่เป็นน้ำนิ่งนะไม่ได้เป็นน้ำไหลก็จะเป็นออก สีเขียวๆนะครับ เขียวแต่ก็ยังดูเหมือนใสอยู่นะ ไม่แน่ใจว่าไอ้เวิ้งน้ำที่เลี้ยวไปทางด้านซ้ายนู่นจะมีหรือเปล่านะแต่มัน มองฝั่งมุมนู้นก็ยังเห็นอยู่นะ มีปลาด้วย เดี๋ยวแวบมาทางนี้ดู มันเป็นคุ้งน้ำโค้งเลี้ยวซ้ายไปนู่นนะ เลี้ยวซ้ายออกไปอยู่ แล้วก็ นี่ครับ นี่จะเป็นหน้าผาแนวหน้าผา สูงมากเลยนะ นู่นน่ะ สูงชันมากโอ้โหดูดิดูดิ นี่คือเหงียนแบบสุดๆแล้วนะ ว่าเราไม่ได้ทิวกล้องเพราะว่ามันไม่ไม่ค่อย smooth สักเท่าไหร่นะ เราใช้วิธี แผ่นกล้องขึ้นข้างบนนะทิวกล้องขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็ คุ้งน้ำก็จะไปสุดตรงนู้นนะ แล้วก็นี่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเพียบเลยนะ เราก็ถ่าย วิวด้านหลังเดี๋ยวเราจะ ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งแล้วก็จะ กลับแล้วนะครับกลับออกไปแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่อุทยานเขางูที่อยู่ตรง ตรงนู้นนะ ตอนนี้เราแวะมานี่ก่อนนะครับ โอเคโดยรวมก็ประมาณนี้นะที่นี่นะ มุมลับเขางู สวยงามนะครับสวยสวย ที่นี่ไม่มี ราวกั้นนะ ไม่มีราวกั้นสำหรับป้องกันนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ให้ดูแลกันเองนะก็ใครมีลูกหลานหรืออะไรก็ต้องคอยดูแลนะ จริงๆแล้วก็ห้ามลงเล่นน้ำเป็นดีที่สุดนะ ที่นี่เพราะว่าที่นี่ น้ำลึกมากนะครับ เป็นร่องน้ำลึกนะมันก็จะไหลไปทางนู้น ไหลไปทางเห็นไหมมีวิวมุมนี้ก็สวย มันก็จะไหลโค้งไปไกลแหละเพราะว่าแต่ว่ามันไม่มีทางเดินไปแล้วไงมันมีแค่นี้ โอเค เก็บเพิ่มมานิดนึงนะ เพิ่มมุมมาอีกนิดหน่อยนะ สวยงามอยู่นะโอเค โอเคเดี๋ยวเราขยับไปตรงนู้นจริงๆแล้วนะ เขางู อุทยาน หินเขางูจังหวัดราชบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปชม แต่ตอนนี้ รู้สึกว่าฝนกำลังจะตกลงมา เมฆครึ้มมากเลยอ่ะ มันจะไหวไหมเนี่ย กล้องเราไม่ใช่กล้องกันน้ำด้วยนะ โอเค ดูดูดูท้องฟ้า มืดขนาดไหนมืดมืดมาก โอ้ อ่าด้านบนก็จะมีขึ้นไปนั่ง นั่งชมจุดชมวิวได้นะตรงนั้นสามารถเดินขึ้นไปได้ แต่ว่า ตรงนี้จะเป็น สำหรับ นักท่องเที่ยวเดินเข้ามาชมวิวนะ สำหรับนักท่องเที่ยวเดินก็จะมีลานกว้างตรงนี้ เขาไม่ให้รถเข้ามาข้างในนะอาจจะ ได้เป็นบางคันนะตามที่เจ้าหน้าที่ อนุญาตนะครับ ทำให้ จะได้เพื่อความปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเดินชม อุทยานเขาหินงู มันมืดหมดแล้วอ่ะมัน เออ my god เมฆ เมฆแบบมาแบบ มืดมาก เราจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับตอนนี้ เออ โอเคตรงตรงนี้จะเป็นมุมของสะพานนะ มุมสะพานก็สวยนะ ถ่ายรูปตรงนี้ก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะ โอเค นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยกลับออกไปแล้วนะครับเพราะว่า ฝนมามากเลยมืดเลยนะ ได้ยินเสียงฝนไหม โอ้โห ดูดูดู ดู เมฆมามากเลยมาเที่ยวในวันที่แบบว่าเออ ทิ้งทวนของพายุฝนหรือเปล่าเนี่ยเราอ่ะ นะ เดี๋ยวขอเดินไปชม สักนิดนึงก็ยังดี ไม่เป็นไร ถ้าฝนตกแล้วก็รีบเข้าร่มก็แล้วกันนะ นี่จะเป็น สะพานทางสะพานเป็นสะพานแขวนนะ ถ้าฟ้าเปิดคงจะสวยนะแต่ว่าไม่เป็นไร เราก็ถ่ายแบบว่ามืดๆแบบนี้แหละนะ วันไหนที่ฟ้าเปิดๆเราค่อยมาใหม่ก็แล้วกัน แต่ว่าวันนี้เก็บบรรยากาศแบบนี้ไปก่อน โอ้ยมีนกบินบินด้วย ว้าว นกก็บินเล่นไม่รู้จะกลับหลังหรือยังนะนก อันนี้ก็จะเป็น น้ำนะเวิร์ก คุ้งน้ำที่ อยู่ในอุทยานเขางูนี่แหละ เนี่ย นะ ที่นี่ก็ มีบริการ ปั่น จักรยานน้ำนะปั่นแบบนี้นะ เนี่ยมีบริการอยู่นะ ถ้ามาเที่ยวก็มาใช้บริการปั่นได้นะเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่ อยู่ในตัวเมืองจังหวัดราชบุรีเลยนะครับ โอ้โหนี่ เนินหน้าผานี่จะเห็นอย่างนี้เลยนะ โอ้เสียดายเสียดายนะเสียดายเรามา ในเวลาที่มัน โอเคเลย <laughs> ฝนกำลังจะตกนี่นกพิราบสองตัวกำลังจะ กินอาหารนะ ฝนกำลังตกไม่ยอมกลับรังเลย ไปแล้ว เราแกล้งนะดีดนิ้วให้ นกบิน <laughs> ครับ ก็ เสียดายจริงๆแต่ว่าไม่เป็นไรเราเก็บบรรยากาศไปฝากท่านผู้ชมนะครับได้ประมาณนี้แหละเนาะ เนี่ย โอ้ย มืดมาก มืดมากมืดมาก ไปแล้วฝนไล่หลังมาแล้ว เรากลับดีกว่า โอเค นี่มุมสะพานอีกมุมหนึ่งนะมุมด้านหลังสะพาน ฝั่งนู้นก็สามารถเดินไปได้อีกนะเป็นเลาะ เลาะริมตลิ่งฝั่งนู้นก็จะทำสะพานยกระดับทางเดินสำหรับเดินไปชมวิวฝั่งด้านโน้นได้นะครับแต่ตอนนี้โหเมฆมาแบบ โอ้โหไปแล้วเดี๋ยวฝนตก เปียกกล้องเรา กล้องตัวนี้ Pocket ดี เจ ไอ Pocket สาม ไม่กันน้ำนะครับต้องรีบเก็บนะครับ ไปแล้ว คงได้แค่นี้ครับวันนี้นะครับขอตัว จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากนะครับ ถ้าจะ เป็นกำลังใจให้กับ คนทำคลิปก็แค่กดติดตามนะครับกด ถูกใจไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์ไปฝากเพื่อนๆให้มาชมด้วยกันนะครับ โอเคไม่ไหวแล้วต้องเก็บกล้องแล้วครับฝนตกมากบ๊ายบายขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ